ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ สเปเชียล ประเดิมรอบชิงบัลลังก์โจทย์เพลงช้าไปกับ สอง โรงเรียนฝีมือฉกรรจ์โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คืนไหนข้างแรม ฟ้าแซมดารา
ครูพยายามจะจับผิด บอกตรงนะหาไม่เจอลูก
และโรงเรียนโยธินบูรณะกรุงเทพมหานคร
แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน
ภาพรวมทั้งหมดคือครูครูคุณความสุขมากครู happy มาก
และพบกับโชว์เพลงใหม่ล่าสุดจากโบ๊ทปรัชญา
ก้มกราบพ่อแก่ วอนแกเมตตา อยากมีคาถานั้นมา เสกเป่า
วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน เวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้าทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม